ต้อมณหทัยน้ำท่วมบ้านสูงมิดอกกระแสน้ำเชี่ยวจัดจนเรือหรูล่มโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้นะคะต้องขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนักในขณะนี้ค่ะแล้วก็รวมไปถึงอีกหลายๆจังหวัดนะคะที่กำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกันด้วยค่ะจากฤทธิ์ของพายุเตี้ยนหมู่ที่กำลังเข้าไทยนะคะแล้วก็กำลังจะมีพายุลูกใหม่ที่จ่อเข้ามาอีกถล่มอีกในช่วงประมาณวันที่ 11 ตุลาคมอีกครั้งนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยต้องรับมืออย่างหนักเลยค่ะทั้งนี้นะคะคนในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแต่ใครอะคุณแม่ของมิกทองระยะใช่ไหมอันนี้ค่ะคุณต้อมณหทัยนักแสดงรุ่นใหญ่เธอเองเนี่ยมีบ้านอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยคุณต้อมเนี่ยจัดเป็นนักแสดงที่มากความสามารถนะคะที่อยู่คู่วงการบันเทิงบ้านเรามาเนิ่นนานมากๆแล้วค่ะเธอเองเนี่ยเคยได้รับบทเป็นนางร้ายตัวแม่นะคะที่หลายๆคนมักจะรู้จักกันดีแล้วก็เห็นหน้าค่าตากันดีค่ะเอกลักษณ์ของเธอเนี่ยก็จะเป็นสาวปากแดงที่เล่นละครเรื่องไหนๆเนี่ยก็จะต้องร้ายแบบสุดขั้วเลยนะคะด้วยประสบการณ์ในวงการบันเทิงของเธอเนี่ยที่มีมากกว่า 30 ปีทำให้เธอนั้นค่ะขึ้นหิ้งเป็นนางร้ายรุ่นใหญ่ที่มีฝีมือดีสุดๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เธอนะคะหน้าเด็กมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เป็นใบหน้าของคนที่มีอายุเฉียด 50 กว่าปีแล้วเพราะว่ายังดูสวยใสเหมือนสาวๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่านานๆทีเนี่ยเธอเองก็จะอัปเดตความสวยแบบธรรมชาติให้ได้ดูนะคะนานๆเลยเลยค่ะเห็นแล้วต้องอิจฉา อิจฉาจริงๆเพราะว่าดูยังไงแล้วคุณต้อมณหทัยเองเนี่ยก็ยังมีความหน้าเด็กกว่าอายุเสมอเลยนะคะความสาวนี้ได้แต่ใดมา คุณแม่เนี่ยเคยบอกว่า หน้าใสหุ่นเสียแบบนี้เนี่ยในวัย 51 เนี่ย มีมาจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพยายามดูแลตัวเองทั้งรูปร่างหน้าตาด้วยวิธีธรรมชาติ วิธีธรรมชาตินะคุณผู้ชม จนส่งผลทำให้มีผลลัพธ์ที่ดีจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะกราบความคงกระพันของความสาวความสวยของคุณแม่ต้อมจริงๆนะคะสาวๆคนไหนที่ได้ดูเธอเนี่ยจงดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะจบเรื่องความสวยเอาไว้ก่อนค่ะพักไว้ก่อนดีกว่าเนาะมาต่อกันเรื่องอุทกภัยเลยดีกว่าคืองานนี้ค่ะคุณต้อมณหทัยเนี่ยเธอเองได้มีการอัดคลิปลง IG เผยสภาพบ้านของเธอนะตอนนี้เนี่ยที่เต็มไปด้วยน้ำท่วมสูงถึงอกเลยค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่า #มีใครให้มากกว่านี้ไหมภัยพิบัติครั้งนี้เจออ่วมๆสวดมนต์หนักมากแล้วนะทำไมไม่เห็นช่วยได้เลยอ่ะ #ใครบอกวะเฮ้อเธอบอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะน้ำท่วมสูงจริงๆอีกนิดนึงเนี่ยจะมิดหลังคาอยู่แล้วท่วมอกอยู่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะในคลิปเธอก็พูดอีกนะคะว่าความสูงของระดับน้ำเนี่ยมันอยู่ระดับหน้าอกแล้วได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเร่งระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาทีหรือว่าออกแม่น้ำมหาสมุทรอินเดียไปเลยก็ได้รีบๆระบายออกไปให้หมดเพราะว่าเกิดความลำบากมากๆแถมในคลิปค่ะก็ยังมีการเผยให้เห็นเรือบ้านที่มีชื่อว่านาวาจุมพลนะคะเป็นเรือไม้ขนาดใหญ่ ที่ตกแต่งอย่างหรูหรามูลค่าหลักล้านเลยทีเดียวค่ะผู้ชมมีทั้งห้องนอนห้องอาบน้ำครบครันอยู่ภายในเรือนะคะแต่ว่าเรือเนี่ยก็ได้ล่มลงอยู่ริมตลิ่งค่ะผู้ชมเนื่องจากกระแสน้ำเนี่ยมาไหลเชี่ยวมากๆพร้อมกับเธอเองยังปลอบใจตัวเองด้วยนะคะว่าสู้ๆนะตัวเองมันไม่รู้จะทำยังไงเนาะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือการปลอบใจตัวเองค่ะผู้ชมเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเดือดร้อนกันมากจริงๆนะคะฝนตกเหมือนแกล้งกันทุกวันเลยค่ะขอให้ทุกท่านเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปได้ในเร็วๆวันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม